มาแล้วครับ ตามสัญญา
มีอันนั้นเลยแม่มีคนที่เป็นคนที่เจ้าตั้งแก้บนให้เขาที่เจ้าตั้งแก้บนให้ แม่ดูว่ารับตัวที่รับเนี่ยได้เป็นเงินรับหมดเลยใช่ปะทำไมเนาะ
มาจากไสครับ
มาจากสกลนครจ้า
สกลเฮานอฝากกดติดตามในเด้อช่องลุงมนแฟนคลับ
มาแวะมาแวะ ค่ะ
Channel
ครับครับได้ติดตามอยู่แล้วค่ะ
ครับ โอเค
ติดตามอยู่แล้วเปิดดูอยู่
คุณยายกำลังเตรียมพร้อม รวมพลคนตาดีเด้อ
มันจะขายพวกกำไรนี่
พระพรหมเนาะค่ะเป็นองค์ที่ใหญ่เนาะค่ะเป็นองค์ใหญ่มากๆเลยพระพรหมพระพรหมสร้างโลกโบราณเขาเล่า
เขาหลงที่ที่บอกว่า เขาไม่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ว่าจะเขาจะเอาพระพรหมไปไปหันให้มันคน ก็จะให้ผู้เจ้าขายว่าเพิ่นเอาจนเอาพระ
แป้งค่ะดิ
เออเพิ่นมาบอกอยู่
พรหมไปไว้หัน
เออ
จ้ะ
เออ
แป้ง
มองนี่ก็ให้ว่างได้ขายได้อยู่มองนี่นะมันมี
เอาไปไว้ข้างหลังเพิ่นให้นั่นอยู่
แป้งใหม่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นอยู่อยู่แล้ว ให้เรียกเอาให้เพราะมองนี่มันเป็นที่เก่าข่อย
เอาเอาแป้งใหม่เลยเนาะค่ะพี่น้อง
ก็จะให้เราขายน่ะ
นี่เลยแป้ง
อันนั้นเพิ่นเงาเงาอยู่
แป้งจัดใหม่มื้อนี้
ว่าเขาเงียบอยู่ เอออ่ะมา แต่ของก็มีจะขาย
วันนี้เราจะรวยไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวยายยายจำลองกำลังทำพิธีขออยู่
แต่มีคืออยู่เลย อืม เออแม่น ข้อยก็เห็นอืม
โอ้ย
ลำวงมาแล้วโทรไปบอก โทรไปบอกอายเราอ้าวเขาคนมีทันในมือแล้วเขาไปโมนเลยโอ้เขาเขาตูก็ตลาดเท่านะแม่เออ ที่เจ้าไปขายลอตเตอรี่มันนั้นอยู่ลานปูนเขาก็เอ็ด หอยดอกไม้หอยอันธงหลายสีซื่อนะผ้าหลายสีซื่อก็คือกะซะ กะเอ้ยหันหลังซื่อเนาะ
เออหนังยางออกหน่อย
อืมมันสิบ่ไหม้บ่
มองน้ำมักได้
มันก็ต้องไหม้นางอย่างแล้วเนาะ ย่ำ
โอเค เสียงเซียมซีด้วยเด้อ
เจอสะพาน
บัดบัดแล้วจังเสียง
<laughs> มันอยู่เทิงหันฝ่ายมันอยู่ทางเทิงค่ะ
เสียงก้อนบ่ทางไป รูปก่อน รูปก่อนไหน อันนี้เฮาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สะพาน ใหญ่มีเป็นใหญ่ ฟ้อมีเป็นฟ้อมีเคารพ ผู้ใหญ่มีเป็นใหญ่ ตู่ก็เคยไปขายฟังนั้น เนี่ยหลายมีฮ้อนบ่อนหนังเอ้ยตอนลุงพลคนอยู่คุณพ่อต้องย้ายไปพุ่นละ โอ้ยเนาะ
โมงถึงเขาก็ไปก็ ตั้งอยู่หันน่ะเนาะ
ยกเขาบ่ได้
ได้เลขสอง
เจ็ด
แสดงว่ามื้อนี้น่ะหัวหน้าใหญ่น่ะบ่มาแม่นบ่
เห็นอยู่บ่ลุงมน
เดี๋ยวแวบอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อคาถาสิ
ไปเทออกหลายมันแหง ฮะ
อืม
กินผู้ใด
อืม
จังไดแม่
หาเก้า
ไปเทออกหลายมันแห
อ๋อคือจังพี่
บ่สวย
ให้
สี่ดูแม่แม่ว่า
สี่ดูหาเก้า ลงมาอีกนั่นละนั่นละนั่นละเออน่ะหาเก้า
นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ งวดนี้เนาะค่ะ
เอาซูมเข้าไปไกลๆดูเป๊ะ
หาเก้าหรือสามเก้า
สี่ดูแม่สี่ดู
นั่นแหละครับ
เนาะแม่นแม่น
หรือสามสอง
อ่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณ
เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ดวงไผดวงมันเด้อค่ะ
ดวงมันเด้อครับเด้อ
อ่ะเด้อ
ชี้ไหมด้วยล่ะครับ
นี่แหละค่ะ ชี้อีกแม่ชี้อีก
ชี้ไหม
น่ะเห็นบ่พี่น้อง
รูปรูปรูปอีกรูปอีกอื้อคือหาเจ็ดกับบันเนี่ย
แม่นละแม่ ได้แล้ว
อืม
นี่แหละค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ นี่
รวมพลคนตาดี
เฮงเฮงรวยรวยๆกันงวดนี้นะคะ
ซูมเข้าไปแล้วก็เอาถอยออกมาเลยเจ๊
อืม
ใส่แป้งไหมดู
ได้แล้วสำนี้แล้ว
เอาคำนี้เลยนะมันบ่
อืม
อืม
คุณแม่ขอไปทางนี้ก่อน โอ้ เอ้ยค่ะตอนนี้ลูกอะไรนะคะมาช่วย เป้ได้ไปเบิ่งนะคะ งวดนี้ งวดงวดของพุทธะสุขทุกคนนะคะ
สาธุให้ เอฟ ซี ผู้ขาตาดีเห็นเลขทุกคนได้ไหม
ที่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับชมนะคะ
โอ้ยนี่ยังเห็นเจ็ดหกบานเนี่ยบักไงเลย
แม่อวยพรเพิ่นด้วยค่ะนะแม่
อ๋อโธ่
อ่าขอให้เอฟ ซี ทุกคนนะ อ่า
อยู่ตรงกลางเด้อครับตรงกลางกล้องเลยครับ
ให้เป็นหูตาทิพย์ ตาทิพย์ไปอัน ให้เพิ่น ชอบให้เพิ่นรักให้เพิ่นหลงแล้วก็ให้อ่า ให้สิ่งที่เพิ่นอยากได้อยากขอเด้อค่ะเด้อให้สมหวัง ทุกๆคนในงวดนี้ค่ะ แล้วขอขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมี ความสุขความเจริญภายในข้างหน้าแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ขอให้สมหวังทุกคนนะคะค่ะ
สาธุ สาธุสมพรปากเด้อ
เอาจริงรูปกันงวดงวดละครั้งนะแม่เนาะ
ค่ะ
จะได้บอล อันนั้นเนาะค่ะว่าคลิปใดเป็นคลิปใดนะคะงวดละครั้งที่แม่
ค่ะ
เขา
จำลองจะลูบให้เด้อค่ะ
ครั้ง งวดละครั้งครับวันที่
ค่ะ งวดละครั้ง มื้อนี้วันที่เท่าใด
ที่สามสิบ
มื้อนี้สามสิบแล้วแม่
เอาวันที่สามสิบกับวันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ยเนาะ
อืม
ครับครับนี่เลยครับพี่น้องเด้อ
นี่นะคะก็สิประมาณนี้นะคะเพื่อนก็ ในร่องเพื่อนก็ได้รูปให้แล้วค่ะ
อ่าอัน อันน้องเป้มาถ่ายเอาแล้วบ่
จ้าเดี๋ยวน้องสิถ่ายให้ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ถ่ายเอาหมด เออ ชัดๆอีกสักครั้งลุงมนได้ชัดแล้วบ่ลุงมน ลุงมน
หายแล้วครับชัดแล้วชัดแล้ว
อ่าชัดแล้ว
มานี่นะคะนี่เลยค่ะ
โอเค ตามนี้ก่อนนะครับเนาะมันหมานเด้อมันหมานผู้ใดเห็นตัวใด
ที่แม่ร้องคนที่ ที่แม่ร้องคนที่แบบนี้นะคะ
ส่งมาบอกหน่อยเด้อครับเด้อเมมมาบอกหน่อยเด้อ
มือนิ่งๆ